สวัสดีครับผม สวัสดีกันกลางแดดจะจ้าเลยพี่น้องมื้อนี้ กะช่วงนี้กะ ประมาณบ่ายโมงพี่น้อง มาโจมายำกับรักตุนพี่น้อง รอบสายรอบ บ่าย ว่ารอบเช้ามาโจเฮ็ดไปแล้วคลิปหนึ่งแต่บ่มีพี่น้องบ่มีตัว ลองมาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องมาโจ มายามผู้เดียวพาดใหญ่เพิ่นบ่ได้มาแต่มาโจดึงเบิ่งแล้ว มันติดอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าติดหยังติดงาใหม่หรือติดหยังเดี๋ยวมาค่อยค่อยลุ้นน้ำกันกับบ่าวโจพี่น้องแดดแห้งดีพี่น้องฮ้อนอ่ะมาติดตามชมครับผม โอ้โห ดูโคตรแข็งเลย เกาะยังเล็บพี่น้องเลย เอา อ่ะมาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้อง โอ้ตึงอยู่เลย ว่าก็หยาก็อะไร มาได้พี่น้องรุดมาละ นี่ อ่ะเดี๋ยวค่อยไป เบิ่งกันใหม่ต่อครับผม ต่อครับผมพี่น้อง โอ้มันไปไกลเก่าพุ่นนะ ใส่ไปไหมล่ะ ฮะไปลุมไม่อีกต่อพี่น้อง ไปไปหู้ไหม มาเบิ่งหู้ที่สองอีกพี่น้อง นี่ ขึ้นมาปิดอีกแล้ว ขึ้นมาปิดอีกแล้ว อ่ะมาลุ้นกันอีกพี่น้องตัวนี้ก็ได้ ต้นหลังพลาดมาแล้ว เลยอีกสองมองพี่น้องเดี๋ยวมองนี่แล้วก็มองพุ่น พุ่นละ อ่ะแล้วมาลุ้นมองนี่ก่อนพี่น้อง คอยมันคอยโซ่คอยได้ตัวพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับผม โอ้ มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มาถึงแล้ว ฮะ เหลือหลังนึงพี่น้องไปเบิ่งหลังไพ่มาละบาดนี่ ลุมนี้พี่น้อง ลุมที่บ่าวโจ้ใส่ ใส่ตัวล่าสุดพี่น้อง เบิ่งมึงลวดขึ้นมาพี่ พี่ ฮะมีรุ่นพี่น้องมีรุ่นตัวนี้ เพราะว่ามันดึงลวดขึ้นมาถึงเลย ฮะมารุ่นน้ำบ่าวโจ้ว่าสิมันประมาณ ขุดมาสามหูพี่น้อง หลุดเบิดเหลือตัวนี้ อ่ะมาลุ้นกัน ว่าจะได้ ให้พี่น้องเห็นตุนตัวนี้บ่โอ้หลักแห้งพี่น้องเพราะว่าเขาได้ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง ตัวนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะมาลุ้นนำกันครับผม ลุยไปนำกันครับผม ดินจะแข็งแข็งพี่น้องเลย คืออยู่พี่น้องคืออยู่ โอ้ รู้ดีแล้วพี่น้อง บ่อยู่ครับผมพี่น้อง เบิ่งเอา ลวดจนเป็นแนวนี้เลย ฮะใส่ไหมพี่น้อง สวัสดีกันอีก สักรอบหนึ่งครับผม รอบนี้บ้างกับพานใหญ่เพิ่น บ่าวโจมาเมื่อเช้านี่ พลาด ก็เลยมารอบย่ำแรง อ่ะไปดูน้ำกันพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
มันคือหัดเลย
นี่ คุยนี่ มาโจกลมาไอ้ตอนไหนสายๆแล้วมารอบนี่เป็นอะไรเดี๋ยวดึงมันก่อนแป๊บนึง อ่ะบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง ไปกันต่อ มารอบนี้แค่นี้
โอ้ย เต็ม
ตัวนี้ อันเลยพี่น้อง มีสองหูด้วยนี่
สองหู
อ๋อมันมาหูนี้อยู่นี่มาฟังนี่ นี่
เจ้าบงเสื้อหูได้บัดนี้
แต่หูนี้แล้วนี่ อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวให้พานเพิ่นจัดเลย โอกาสคือสิคืออยู่เพราะว่า โอ้ยใส่ไปคนละทางแล้วนี่บ่ ถือคนละทางแล้วนี่ มาทางพี่ หูมาทางพี่ เอา ให้พานมันเปิดหูจังหวะกันพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวให้พานมันกลละพี่น้อง ใส่ผิดทางพี่น้องเอง กล ผิดทาง มาโจใส่เบ็ดไปข้างหนึ่ง มันอันไปทางหนึ่งไหม หูนี่มีมี นั่น อุดอยู่ข้างในพี่น้อง มาโจดึงมึงแล้ว นี่นี่ นี่ มีอาการพี่น้องมีอาการ นี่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 เอาพานใหญ่เพิ่นจัด เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน
มันโค้งหมด
เบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้อง เฮ้ยมามามา ติงแล้วติงแล้วพี่น้องเบาเบาเบาดูดีดีดูดีดี ไปไปไป นั่นนั่นนั่นดึงแล้วดึงแล้วพี่น้อง เอาอ๋อยังยังยังไม่ถึง
เดี๋ยวหอด
ยังไม่ฮอดยังไม่ฮอดพี่น้อง นั่นไงนั่นไงพี่น้อง เดี๋ยวนะ พันพัน เห็นบ่พี่น้องนั่น นั่นนั่นนั่นพี่น้องติดเลยนะเห็นแล้วนะเห็นแล้ว เดี๋ยวจะให้พันมันค่อยๆออกมาให้พี่น้องเขาเบิ้งพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ เห็นกันบ่ อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องชัดๆให้เห็นเบ็ดมาได้นี่ เฮ้ นี่พี่น้อง นี่สวยงามเลย กะซ้ำตัวที่ได้ตัวคลิปแรกเลยพี่น้อง บ่โจมาคนเดียวนะ ไอ้ มันหลุดพี่น้องบ่โจมาคนเดียวมันหลุด ก็เลยมาอีกรอบสองกับพานไงเพิ่น ก็เลยได้เลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวบ่โจสิจับมาปลดไอ้เบ็ดออกก่อนพี่น้อง ก็สำเร็จพี่น้องได้มาอีกหนึ่งแต้มครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม คือผลงานของ รอบนี้พี่น้องรอบเศร้ารอบ สายบ่ได้พี่น้อง มากับพานใหญ่เพิ่น นี่ก็ได้อยู่นี่พอได้แก้พี่น้องอ่ะจะได้กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ให้คลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเขาชมกันพี่น้องนี่ ได้อีกตัวหนึงแล้ว กำจัดให้เจ้าของสวนเพิ่นพี่น้องอ่ะ จังไดก็ฝากไว้สักนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม